มาตาลดาทำลายสถิติใหม่อีกครั้ง พอเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วก็สนุกจนหยุดดูไม่ได้เลยล่ะค่ะสำหรับละครฟีลกู๊ดแห่งปี อย่างมาตาลดาทางช่อง 3 นำโดยเจมส์เจรายุ เต้ยจรินพร ริววชิรวิทย์ อแมนดา ชาลิสาออบดัม และชายชาตโยดม เพราะมีปมดราม่าครอบครัวของพระเอกเข้ามาแบบจุกๆ ซึ่งนอกจากเนื้อเรื่องจะเข้มข้นแล้ว ยอดดูออนไลน์ทางเว็บ 3 Plus ยังทำลายสถิติใหม่ด้วย เพราะยอดดูสดออนไลน์พุ่งแรงไปถึง 500,000 คน งานนี้แฟนๆ จึงออกมาทวิตเลยว่า ดูพี่ไว้นะคะน้องๆ ใครทำไม่ได้ มาตาลดาทำได้ค่ะ ตำนานยอดคนดูละครออนไลน์เกิน 500K เรื่องแรกของช่อง 3 ไม่เคยเห็นตัวเลขนี้ทางช่อง 3 Plus มาก่อนในชีวิต เหมือนกันค่ะ บุญบาปแอปเขาไม่ล่มนะคะ T Plus เก่งมาก คนดูก็เก่งมากค่ะ ร้องไห้แนว #มาตาลดา EP 18 งงมันยากนะที่จะมีละครที่มียอดคนดูไลฟ์ 520K นี่แค่แอปของช่อง 3 น่ะ ยินดีและดีใจกับผู้จัดและนักแสดงทุกคนมากๆ ใจฟูแทนน่ะ #มาตาลดา EP 18 เรียกได้ว่าปังจนสามารถทำลายสถิติใหม่ของช่อง 3 ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะเป็นละครเรื่องแรกของช่อง 3 ที่มีผู้ชมออนไลน์ถึง 500,000 คน โดยเรื่องก่อนหน้านี้ละครของช่องที่ปังๆทำลายสถิติไปได้แค่ 1-2 แสนเองล่ะค่ะ ขอบคุณข้อมูล #มาตาลดา EP 18